โภชนาการในช่วงตั้งครรภ์ไม่ใช่แค่การเลือกอาหารที่เหมาะสม แต่คือการเลือกนิสัยที่ถูกต้อง สมดุลที่เหมาะสมและทัศนคติที่ดีทุกคำที่คุณกินช่วยสนับสนุนสมอง กระดูกหัวใจและสุขภาพในอนาคตของลูกคุณในวิดีโอนี้เราจะสำรวจเคล็ดลับโภชนาการในช่วงตั้งครรภ์ที่สำคัญที่สุด ซึ่งมีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์รองรับ และอธิบายอย่างอ่อนโยนและใช้งานได้จริง เพื่อให้คุณบำรุงทั้งตัวเองและลูกน้อยด้วยความมั่นใจ กฎง่ายที่สุดสำหรับโภชนาการในช่วงตั้งครรภ์ที่ดีต่อสุขภาพ คือ เลือกอาหารธรรมชาติเต็มรูปแบบให้บ่อยที่สุด อาหารเหล่านี้รวมถึง ผลไม้และผักสดธัญพืช เต็มเมล็ดเช่น ข้าวโอ๊ตข้าวกล้องและควินัวโปรตีนไขมันต่ำ เช่น ไข่ไก่เต้าหู้และปลาถั่วเมล็ดพืชและพืชตระกูลถั่วนมวัวหรือเครื่องดื่มจากพืชที่เสริมสารอาหาร อาหารธรรมชาติเต็มรูปแบบให้วิตามิน แร่ธาตุใยอาหารและสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งเป็นส่วนสำคัญสำหรับพัฒนาการของลูกและสุขภาพภูมิคุ้มกันของคุณ โปรตีนช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตของลูกคุณ สร้างกล้ามเนื้ออวัยวะผิวหนังและฮอร์โมน และช่วยให้เนื้อเยื่อของคุณแข็งแรง เป้าหมาย เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ กรัมต่อวัน แหล่งที่ดีได้แก่ ไข่โยเกิร์ตกรีก ถั่วเลนทิลถั่วและลูกชิ้นถั่วชนิดต่างๆ เนื้อสัตว์ไขมันต่ำ และปลาเต้าหู้และเทมเป้ใส่แหล่งโปรตีนในทุกมื้อเพื่อรักษาพลังงานและระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ ธาตุเหล็กเป็นหนึ่งในสารอาหารสำคัญที่สุดในช่วงตั้งครรภ์ ร่างกายของคุณต้องใช้ในการสร้างเลือดเพิ่มเพื่อส่งออกซิเจนไปยังลูก การขาดธาตุเหล็กอาจทำให้เกิดความเหนื่อยล้าเวียนหัวปวดหัวหายใจสั้น อาหารที่มีธาตุเหล็กสูงได้แก่ผักโขมเนื้อแดงถั่วซีเรียลเสริมธาตุเหล็กและเมล็ดฟักทองจับคู่การกินอาหารที่มีธาตุเหล็กกับวิตามินซี เช่นส้มหรือมะเขือเทศ เพื่อการดูดซึมที่ดีขึ้นแพทย์อาจแนะนำอาหารเสริมธาตุเหล็กหากระดับต่ำ โฟเลตจำเป็นสำหรับการสร้างสมองและไขสันหลังของลูกในช่วงแรก ผู้หญิงตั้งครรภ์ทุกคนควรทานวิตามินก่อนคลอดที่มีกรดโฟลิก แต่โฟเลตจากอาหารก็สำคัญเช่นกัน อาหารที่มีโฟเลตสูง ผักใบเขียวอะโวคาโด ถั่วเลนทิล และพืชตระกูลถั่วผลไม้รสเปรี้ยวไข่โฟเลตช่วยลดความเสี่ยงของความผิดปกติของท่อประสาทและสนับสนุนการพัฒนาสมองในช่วงแรก กระดูกและฟันของลูกขึ้นอยู่กับแคลเซียมที่คุณบริโภค วิตามินดีช่วยให้ร่างกายดูดซึมแคลเซียมได้ดี แหล่งแคลเซียม นมโยเกิร์ตและชีสนมถั่วเหลืองหรือนมอัลมอนด์เสริมสารอาหาร บรอกโคลีโบกฉอยและคะน้าเต้าหู้แหล่งวิตามินดี การสัมผัสแดดอย่างปลอดภัย ปลาแซลมอน ปลาเทราต์และไข่อาหารเสริมวิตามินดี ถ้าไม่บริโภคนมอาจต้องทานอาหารเสริม ปรึกษาแพทย์ ไขมันดีไม่เพียงให้พลังงาน แต่ช่วยสร้างสมองและระบบประสาทของลูก เลือก อะโวคาโด วอลนัท เมล็ดเจีย และแฟลกน้ำมันมะกอกปลาที่มีไขมันต่ำปรอท เช่น แซลมอนกรดไขมันโอเมก้าลบสามสำคัญต่อการพัฒนาความจำและสายตา อาการท้องผูกเกิดขึ้นบ่อยในช่วงตั้งครรภ์ เนื่องจากฮอร์โมนและอาหารเสริมธาตุเหล็ก ใยอาหารช่วยให้ระบบย่อยทำงานและช่วยคงระดับน้ำตาลในเลือด อาหารที่มีใยสูง แอปเปิลลูกแพร เบอร์รี่ แครอท มันเทศถั่วเลนทิล ถั่วชิกพี ข้าวโอ๊ต และธัญพืชเต็มเมล็ดควรดื่มน้ำมากๆ เพื่อผลลัพธ์ที่ดีที่สุด น้ำมีบทบาทสำคัญในช่วงตั้งครรภ์ สร้างน้ำคร่ำช่วยนำสารอาหารไปสู่ลูกป้องกันท้องผูก ลดอาการบวมสนับสนุนการไหลเวียนเลือดที่ดี เป้าหมาย สองถึงสาม ลิตรต่อวัน ถ้าไม่ชอบดื่มน้ำเปล่าลอง น้ำมะพร้าวน้ำผลไม้แช่ชาสมุนไพร ขิงคาโมไมล์สะระแหน่ เมื่อท้องโตหรือมีอาการคลื่นไส้ มื้อใหญ่จะหนักมื้อเล็กและบ่อยช่วย รักษาพลังงานสม่ำเสมอลดอาการแสบร้อนหรือท้องอืดตัวอย่างอาหารว่าง โยเกิร์ตกับผลไม้แครกเกอร์ธัญพืชเต็มเมล็ดถั่วหรือ trail mix สมูทตี้ชีสกับผลไม้กินช้าๆและมีสติช่วยระบบย่อยดีขึ้น ไม่ใช่อาหารทุกชนิดปลอดภัยในช่วงตั้งครรภ์ พยายามหลีกเลี่ยงหรือลด เนื้อหรือปลาดิบ ไม่สุกนมหรือชีสที่ไม่พาสเจอร์ไรซ์ปลาที่มีปรอทสูง ฉลามปลาแมคเคอเรล ปลาทูน่าตัวใหญ่ คาเฟอีนเกิน ไม่เกิน สองร้อย มิลลิกรัมต่อวัน ไข่ต้มสุกน้อยแอลกอฮอล์ หลีกเลี่ยงทั้งหมดล้างผักผลไม้ให้สะอาดปรุงอาหารให้สุกและเก็บอาหารอย่างปลอดภัย วิตามินก่อนคลอดช่วยสนับสนุนอาหาร แต่ไม่แทนอาหารคิดว่าเป็นทีมสนับสนุนสำรองผู้หญิงตั้งครรภ์ส่วนใหญ่ต้องการอาหารเสริม กรดโฟลิกธาตุเหล็กวิตามินดี ดี เอช เอ กรดไขมันโอเมก้าลบสาม ปรึกษาแพทย์เสมอ การเลือกที่ถูกต้องทำให้ร่างกายได้รับสารอาหารอย่างครบถ้วน ความอยากอาหารเป็นเรื่องปกติบางครั้งสะท้อนความต้องการโภชนาการที่แท้จริง แต่ส่วนมากเกิดจากฮอร์โมนจัดการอย่างปลอดภัย เลือกของว่างหวานแบบสุขภาพดีจับคู่กับโปรตีนให้รู้สึกอิ่ม หลีกเลี่ยงกินอาหารชนิดเดียวมากเกินไป แทนความอยากที่ไม่ปลอดภัยด้วยทางเลือกที่ดีต่อสุขภาพ จำไว้ สามารถเพลิดเพลินได้ในปริมาณพอดี การตั้งครรภ์เป็นช่วงอารมณ์เปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์กับอาหารอาจเปลี่ยน นั่นเป็นเรื่องปกติ ฝึกการกินอย่างมีสติ นั่งกินโดยไม่มีสิ่งรบกวนสังเกตรสชาติเนื้อสัมผัสและสัญญาณหิวกินจนรู้สึกพอดีไม่อิ่มเกินไปการกินอย่างมีสติช่วยย่อยอาหาร ลดความเครียดและทำให้คุณรู้สึกเชื่อมต่อกับร่างกายและลูกน้อย โภชนาการในช่วงตั้งครรภ์ไม่จำเป็นต้องซับซ้อน คือการเลือกอย่างอ่อนโยนและสม่ำเสมอที่บำรุงทั้งคุณและลูก สรุปเลือกอาหารเต็มรูปแบบกินโปรตีนธาตุเหล็กแคลเซียมและไขมันดีให้เพียงพอดื่มน้ำให้มากเพิ่มใยอาหารและกินมื้อเล็กบ่อยๆ หลีกเลี่ยงอาหารไม่ปลอดภัยใช้อาหารเสริมอย่างชาญฉลาดทุกตัวเลือกที่มีคุณค่าทางโภชนาการช่วยให้ลูกเติบโตแข็งแรงและทำให้คุณมีพลังและรู้สึกได้รับการสนับสนุนหากวิดีโอนี้ช่วยคุณได้ติดตาม Wilimedia สำหรับคำแนะนำเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ที่สงบและมีพื้นฐานทางวิทยาศาสตร์